ชัยพรเป็นคนเอารถกระบะนี่แหละ ไปรับบ้านนั้นบ้านนี้
ค่ะถอยผล
มาช่วย เพราะฉะนั้นการทำถนนเนี่ย ไม่ใช่ทำเฉพาะอำเภอสองดาวอำเภอสว่างก็มาอำเภอวาริชภูมิก็มา มาได้ยังไงอำเภอสว่าง
อืม
ก็นาย อำเภอศรีพนมก็ไปขอรถลงสี
ค่ะ
ไปขอรถลงสีรับคนบ้านนั้นบ้านนี้อำเภอสว่างมา
ค่ะ
ทีนี้นายสร้างชัยพรก็เอารถน้ำอูนโครงการน้ำอูนรับอำเภอวาริชมา
ค่ะ
เนี่ยเพราะสองอำเภอมันเขาไกลได้เดินมาไม่ได้ดิ ทีนี้ <coughs> ไอ้จอบเสียมสมัยก่อนนั้นชาวบ้านก็แบกมาของใครของมัน พอในอำเภอศรีพนมวารสารเนี่ย แกเคยมาเป็นไอ้หัวหน้ากิ่งอำเภอสองดาวเด้
ค่ะ
หัวหน้าในอำเภอศรีพนมวารสาร แกก็เป็นกำลังช่วยอย่างสำคัญว่าอย่างนั้นเถอะ พอแกย้ายไปอำเภอสว่าง แกก็มองเห็นความสำคัญเอาแกก็ ไปขอจากร้านต่างๆเนี่ยจอบเสียมอีติกอีเตอร์แสลงเสือก ใหญ่ๆเสือกโพลีลายใหญ่ๆเท่าแขน เอามาอะไรเอามาดึงต้นไม้ต้นไม้ขนาดหนึ่งเอาเสือกดึงลงเลย
อืม
เห็นก้อนขนาดหนึ่งเนี่ยเอาเสือกลากลงไปเลยเนี่ยเสือกเนี่ย
อืม
แสลงอีติกอีเตอร์
ค่ะ
นายอำเภอศรีพนมขอมาจากอำเภอสว่าง
อืม
ที่นี่ชาวบ้านเวลามาทำก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องแบกของใครของมันมา
ค่ะ
เอาเฉพาะติบข้าวมา
อืม
นี่เป็นอย่างนี้เลย
โอ้
ทีนี้จากนั้นมาเนี่ยก็ ถนนก็ขึ้นถ้ำพวงถึงแต่นายสร้างชัยพรลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ย ก็ได้มาทำโครงการน้ำอูนเขาก็เครื่องจักรมาช่วยเอาลูกลังใส่ถนนตอนนี้
อืม ค่ะ
พอถนนมีลูกลังรถก็ขึ้นง่าย รถก็ขึ้นง่ายนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ลูกหลานขุดจอบขุดเสียม ต่อมาก็ใช้ทางลูกลังนั่นหลายปีจนทางเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
อะไรที่สุดก็ผู้แทนสกลนครจังหวัดสกลนคร มาก็หาเอาเงินมาทำถนนลาดยางเป็น
อืม
ไม่ใช่มีรพสมาทำก่อน
ค่ะ
ถนนรพสลาดยางเล็กๆเพียงแค่กว้าง4 เมตรเอง
แบบสมัยเก่าที่เป็นหลุมๆก่อนนั้นนะคะหลวงพ่อ
สมัยเก่า นี่ ทีนี้ก็ใช้ทางยางนั่น ตั้งหลายปีจนเป็นหลุมเป็นบ่อจนไม่มีที่จะหลีกหลุม
ใช่ค่ะ อุกกาบาต
ทีนี้ ผู้แทนสกล ผู้ว่าสกลนครใครมาก็บอกให้ใครดูทางไม่มีมันทางมันจะขึ้นไม่ได้แล้วเขาก็หาเงินมาทำ
ค่ะ ค่ะ
ลาดยาง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยกิโลละ3 ล้านนะจากบ้านโพนสว่างมานั่น
โอ้ ค่ะ
จนมาถึงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ใหญ่ กิโล3 ล้านทำอยู่3 ปี 3 ปีถึงถ้ำพวง ช่วงนี้ถนนก็เรียกว่า
ดีเลยค่ะ
ขึ้นลงสะดวกสบาย ก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาพอ ทาง ชุมชนชนบท ผอ.ชุมชนชนบท
ค่ะ
สว่างแดนดินไปขอเงินมาลาดยางให้อีก
ค่ะ ค่ะ
หมดไป45 ล้านบาทจากโพนสว่างมาถึงตีนเขานี่
อ๋อสาธุ
เนี่ยเพราะนั้นปู่จึงถือว่าเป็นอานิสงส์ลูกหลานขุดจอบขุดเสียมตั้งแต่สมัยนั้น การที่พวกเราได้ทางลาดยางขึ้นมาเดี๋ยวนี้สะดวกสบายเนี่ย
สาธุ
ช่วงหลังมานี้ก็มีพวกนั้นแหละเขามาทำรั้วข้างถนนให้รั้วเหล็กเห็นไหม
ค่ะ มีรั้ววัดอย่างสวยด้วยค่ะหลวงปู่
ช่วงหลังมานี้ปู่ก็ให้ หัวหน้าอุทยาน กับหัวหน้า ทางหลวงชนบทนั่นแหละให้เขาคุยกัน
ค่ะ
ให้ขยายทางจากตีนเขาขึ้นมานี่ไม่ใช่ขยายทางนะซ่อมแซม
ค่ะ
ให้เขาทำเรื่อง
ค่ะ
มาซ่อมแซมถนน ก็ได้ยินว่าส่งไปแล้วดิ
อืม
ส่งไปแล้ว
ค่ะ
คือจากถนน ข้ามตีนเขาขึ้นมามันทางแคบ
ค่ะเพราะตอนก่อนนั้นก็คือทำมาจบตรงที่ทางขึ้นเขาเราจากวัดล่างขึ้นมา
นั่นแหละ นั่นแหละ
ทีนี้เป็นของเราในส่วนของถ้ำพวงที่ขึ้นทางขึ้นเขาถ้ำพวงจากวัดล่างขึ้นวัดบน ซ่อมถนนนะคะลุง
เขาทำโครงการแล้วว่าอย่างไร
ค่ะ
หัวหน้าอุทยานคนนี้
ค่ะ
ที่จริงคนก่อนนั่นแหละเคยบอกตั้งแต่คนก่อนแต่มันไม่ทำเรื่องให้
ค่ะ
จนคนนี้มันเข้ามาก็เลยบอกให้มันทำเรื่อง
ค่ะ
ให้มันคุยกันกับมันผอ.ชนบท
ค่ะ
เขาคุยกันแล้วเขาก็ออกแบบวางแผน
ลูกค่ะ ค่ะ
ผอ.ชนบทจะเป็น คนหาเงินมา
ค่ะ
ว่าอย่างนั้น
ว่ามีงบทางไหน
เอาละพอแล้ว